เอาผมจะมาตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่เพิ่นเมนต์เข้ามาว่าที่ผมถ่ายคลิปที่ใส่กล้องมือถือถ่ายแล้ว หญ้าตายต้นมันบ่เหลืองต้นมันบ่ตายเพิ่นว่าผมตาบอดสีบ่ตาแตกบ่มื่นบ่เหลืองเออเฮ้อปานนั้น ผมสิบอกครับผมสิมาตอบคอมเมนต์อ่ะ คือก่อนที่ผม จะถ่ายคลิป ลงให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นคือผมใส่ไอ้ใส่กล้องโทรศัพท์ครับกล้องโทรศัพท์มันสีเพี้ยนอยู่แล้วพี่น้องต้องต้องต้องเข้าใจมันสีเพี้ยนที่นี่ผมใส่กล้องจริงอ่ะเบิ่งที่นี่ เพิ่นว่าหลังจากนั้นบ่เกินสี่มื้อห้ามื้อเดี๋ยวมันก็ยอดขาวเหลืองตายเห็นบ่ครับที่นี่ เป็นจังไดผมบ่ได้ตัดแต่งภาพนะครับ ความเป็นจริงเนี่ยหญ้าเป็นจังไดตายบ่ เนี่ย เนี่ยผมบอกแล้วมันมีสูตรมันมีเคล็ดลับ เนี่ย ไอ้คนที่ว่าผมตาบ่มื่นตาบอดสีบ่เหลืองเออเฮ้อปานนั้นยังว่า ไอ้มันเขียว มันเป็นที่โทรศัพท์ผมครับโทรศัพท์ผมมันต้องเป็นสีนั่นเวลาท้ายออกมาแล้วเพราะว่ายอดมันสำปะหลังไอ้ระยองแปดเก้ามันจะติดไอ้เขียวอ่อนๆมันก็เลยจะออกเป็นสีเหลืองๆครับอ่ะฝากไว้คิดเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาที่นี่ มันมีสูตรมีเคล็ดลับผมสิบอก สูตรผสม ยากำจัดวัชพืชเนี่ยมันมี อ่ะบอกพี่น้องไปโหลดอ่ะเพื่อความสบายใจ ใส่ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรีย ผสมกับยาฆ่าหญ้า สองปลากระป๋องก็ได้ถ้าพี่น้องอยากใส่หลาย ฉีดไปเลย บ่มีครับว่าสีต้นมันจะเหลือง เขียวคือเก่าสิล่ะ นะผมจะบอกแค่นี้ล่ะ หรือจะรู้อีกบอกเวลามันน็อกอีหลีนะ มันน็อกอีหลีก็มีครับวิธีแก้ วิธีแก้คือใช้ ใช่ยังพี่น้องจะรู้ว่า เอาง่ายๆถ้าผมจะบอกสูตรปุ๋ยพี่น้องจะไปหาซื้อยากให้พี่น้องไปหาซื้อน้ำลาซาด้าแมกนีเซียม ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองแมกนีเซียม พี่น้องไปหามาฉีดเลย หลังจากที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเจ็ดมื้อเขามาฉีดโลด บ่มีเหลืองมีแต่เขียวใบใหญ่พร้อม แค่นี้แหละครับ